สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการมองไทยมองเทศผมภาวัฒน์ เหมธุรินทร์ดำเนินรายการวันนี้เราก็มาพบกับดร.ธนชาติ ประทุมสวัสดิ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับผม เราก็ เมื่อวานนะฮะเราก็พบกับท่านผู้ชมครั้งหนึ่งวันนี้อาจารย์ก็ มาพร้อมผมก็ เชิญอาจารย์อีกรอบคงยินดี
ครับ
แล้วก็อาจจะต่อไปอาจจะเชิญอาจารย์มาเรื่อยๆ
ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้มันก็มีประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราจะมองเทศ
อืม
มากกว่ามองไทย
ครับ
นะทั้งสองวันที่ผ่านมา มองไทยมองเทศ ประเทศบรูไนอันนี้คือประเด็นที่เราจะสนทนากันครับวันนี้พอดีผมก็ประสานงานทางท่านดร.วิบูลย์
อืม
แช่มชื่น
ครับ
ท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จริงๆแล้วรายการนี้ท่านก็ดำเนินรายการอยู่
ครับ
แต่ช่วงนี้พอท่านมีภารกิจในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
ก็ให้ผมมาดำเนินการแทนนะฮะผมก็ถึงบอกว่า
ครับ
ผมต้องเชิญอาจารย์มาเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมนะครับ
ครับ
ช่วงที่เรารอท่านดร.วิบูลย์นะครับ ก็มีประเด็นที่กำลังฮอต อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เรื่องของ
ครับ
CCTV พร้อมอุปกรณ์ดัมมี่
ที่ติดตั้งและเกิดประเด็นของสังคมกำลังจับตามองอยู่
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
มันเป็นว่าดัมมี่เนี่ยคือของปลอมหรือของหลอก
อืม <laughs> คือที่ทางกรุงเทพมหานครเขาติดแล้วก็มีคนไปเห็นเข้าเนี่ยนะครับที่เห็นกล้อง
อืม
CCTV เนี่ยพอข้างในกลวง
ครับ อืม
ข้างในอีกอันนึงใช้ได้อีกอันนึงกลวงไอ้ข้อคิดอีกแบบว่า เป็นจิตวิทยา
อืม
จิตวิทยาหมายความว่าติดแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครเห็นโหติดตาเห็นไปหมดเลยเนี่ยทำให้คนผ่านไปนี่กลัวตกใจ
แต่ถ้าเรามองในเชิงบวกผมชอบมองเลยในเชิงบวกนะแต่เราก็เห็นใจกทมเหมือนกันนะ
<laughs> ครับ อืม
เพราะว่าในเรื่องของ ไอ้งบประมาณในที่เขาอ้างงบประมาณผมว่าคงไม่ใช่หรอก
ครับ
อาจจะเป็นจิตวิทยาอย่างที่อาจารย์พูดหวังผลด้านจิตวิทยามากกว่า
จิตวิทยา ครับ
เรื่องงบประมาณคงไม่เท่าไหร่
แต่ว่าทีนี้ตัวเลขเนี่ยในกล้องดัมมี่ตัวนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะกล้องจริงก็เยอะขณะเดียวกันเนี่ยเห็นว่าโครงการนี้เขาจะมีโครงการโหเป็นแสนตัวนะ
อืม เป็นแสนตัวครับ
เลยแต่ขณะเดียวกันสังคมกำลังมองว่าเอ๊ะ 2-3 หมื่นตัว แต่วันนี้โครงการที่จริงเป็นโครงการภาระผูกพัน เพราะว่าผูกพันเนี่ยค่อนข้างเยอะกรุงเทพมหานครอาจารย์ประวัติครับท่านผู้ชมครับ
เป็นแสนตัว
1,500 ตารางกิโลเมตร 50 สำนักงานเขตนะและก็มี
อืม
2,000 กว่าชุมชน
ครับ
ที่ภายใต้ของและก็ การบริหารงานกรุงเทพมหานครนี้เขาจะบริหารแบบพิเศษรูปแบบพิเศษหมายความว่าเก็บภาษีเองนะส่วนหนึ่งก็บริหารการจัดการภาษีโดยตรงเนี่ยทางตรงทางอ้อมอีกงานก็งบอุดหนุนจากรัฐบาล
อืม ครับ
แต่ทีนี้โครงการของ กล้องเนี่ยนะครับ CCTV เนี่ยเพื่อเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหมครับที่เขา
อืม
บอกว่ามีการจลาจลมีการรวมตัวรวมคนกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยเลยไปติดกล้องเนี้ย
ไอ้จุดประสงค์แรกเป็นการติดตั้งตามสี่แยก
ตามสี่แยก
เพื่อตรวจ
ครับ
การ เรื่องพาหนะ
ครับ
มากกว่าไอ้เรื่องมาจับผิดจับถูกทีหลังนี่ผมว่าเป็นผลพลอยได้
ครับ
นะไม่มีเจตประสงค์แรกเลยเพราะว่าที่คณะกรรมการเราเคยเชิญกทมมาชี้แจง
ครับ ครับก็ เรียกว่าคณะกรรมการองค์กรตามอิสระรัฐธรรมนูญสวนะกรรมาธิการเนี่ยนะครับซึ่งทางเราได้มีโอกาสไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะครับก็เชิญใช่ไหมเชิญท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะซึ่งท่านก็ให้ข้อมูลว่าวันนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครต้องมีกล้องดัมมี่เพราะอะไร
ครับ ครับ อืม ครับ
เลยกลายเป็นว่าเป็นประเด็น
ร้อนร้อนร้อน
Talk of the Town
ครับอาจารย์ครับ
<laughs> ครับ
กล้องที่เขาทำมาตั้งแต่ปี 2550 สัญญาเมื่อวันคริสต์มาสปีธันวาวันคริสต์มาสปี 2550 ติดตั้งไปกล้องจริงนะฮะกล้องจริง347ตัวแต่กล้องดัมมี่242ตัวนี่คือ
ครับ ครับ
สัญญาแรกลงนามผู้อนุมัติการจ้างก็คือนายพินิจวิกฤตเศรษฐ์
ครับ สมัยเป็นรองผู้ว่า
เป็นรองผู้ว่าครับ
ครับ
บริษัท Genius Traffic System เป็น ผู้รับเหมาผู้รับจ้างนะฮะวงเงิน106ล้านบาทเศษนะฮะแต่สัญญาที่2จำนวนกล้องจริง533ตัวของปลอม
ครับ ครับ
ผมก็พูดของปลอมอีกแล้วมันปลอมหรือจริงผมยังดัมมี่ดีกว่านะฮะ
ก็เรียกดัมมี่ เท่าไหร่ฮะ
ดัมมี่ก็373ตัว
ครับ
อันนี้ปี 2552 นายธีรชนมโนไพบูลย์
รองผู้ว่าคนปัจจุบัน
รองผู้ว่าปัจจุบันเป็นผู้อนุมัตินะครับ
ครับ
ครั้งที่2นี่ก็แต่ราคามันต่างกันเยอะนะฮะ
ครับ
ลดลงมาเหลือ67ล้านเศษครับพอที่3ตอนนี้ ติดตั้งไปแล้ว490ตัวกล้องดัมมี่343ตัว
ครับ
ก็ท่านรองผู้ว่าคนเดิมนะครับติดตั้ง วันที่7กันยายน 2552 งบประมาณ6ก็ต่ำลงมาอีกเหลือ66ล้านแต่เกิดมีปัญหาโครงการ4ยังไม่ได้ดำเนินการ
ครับ
ใช่ไหมครับอย่างที่เราทราบ จริงๆแล้วก็ติดไปประมาณ3ยังไม่ถึง 3,000 ตัว
2,600 กว่าตัว
ถ้า 2,600
ครับ
แต่ในแถลงในสื่อมวลชนที่เอามาพูดถึงกันนี่นะครับ แจ้งว่านายธีรชนมโนไพบูลย์รองผู้ว่ากทมลงพื้นที่สำรวจกล้อง โทรทัศน์วงจรปิด CCTV ส่วนที่ได้รับความเสียหายจาก สี่แยกศาลาแดงและราชประสงค์นั้น ถูกทำลายทั้งตัวกล้องตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจร มีความเสียหายทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าตั้ง33ล้าน แล้วบอกว่าติดตั้งไปแล้ว 3,000 ตัวมันก็ไม่ตรงกับตัวเลขเนี่ยเพราะอันนี้ยังไม่เต็มสัญญาเลย
อืม ครับ อืม
ท่านบอกว่าติดตั้งไปแล้ว 3,000 กล้องนะครับ ในพื้นที่กรุงเทพชั้นในและจะติดตั้งเพิ่มอีก 12,000 กล้องในปีนี้
10,000 กว่าตัวนะ
ถ้า 10,000 กว่า กล้องปีนี้
อืม
โดยใช้งบของไทยเข้มแข็งจากรัฐบาลถึง690ล้านบาท
อืม
มีเป้าหมายจะติดให้ครบ 20,000 ตัวภายใน 2554 ซึ่งโครงการนี้กทม.ขอเงินสนับสนุนจากรัฐบาล ถึง 2,400 ล้านบาท
ครับ
ตัวเลขน่าตกใจนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นของกล้อง
ก็มีโครงการหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะให้ภาคเอกชน
ครับ ครับ
นะมาสนับสนุนนอกเหนือจากรัฐบาลเอาเงินจากกทมหรือเอาเงิน จากภาระผูกพันต่างๆที่ของประมาณไว้เนี่ยเขามีแผนที่จะติดตั้งเป็นหลายหมื่นตัวเลยนะ
ครับ เป็น200,000 ตัวไม่ใช่อาจารย์
เป็นแสนกว่าตัวเนี่ยนะครับเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อที่จะรองรับ
เป็นแสนกว่าตัว
ให้คนใน50เขตเนี่ยนะครับ ได้มีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินและขณะเดียวกันเนี่ยคือเม็ดเงินดังกล่าวเนี่ย
ครับ
ให้ภาคเอกชนเนี่ยมาสนับสนุน
ครับ
นะก็ตรงนี้ก็เป็นประเด็นแต่ตวงเนี่ยดูค่าใช้จ่ายแล้ว 40,000 ถึง 50,000 บาทนะ ถ้าครบตามสเปคเนี่ยนะก็ทำให้เห็นปัจจัยว่าโหเยอะมากนะตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่พูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นข่าวทุกวันนี้
อืม ครับ
ก็ฝากดูนะครับว่าประเด็นนี้เป็นอย่างไรตอนนี้เห็นว่าสายดร.วิบูลย์เข้าแล้วนะ
ครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านดร.วิบูลย์ครับ
สวัสดีครับคุณภาวัฒน์ครับถือโอกาสสวัสดีท่านอาจารย์ดรธนชาติด้วยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับท่านดร.ครับ
ครับ ครับท่านดร.ครับ
ครับ
ผมได้อ่านหนังสือทางออกประเทศไทยของท่านนะครับ
ครับ
ต้อง ทางออกประเทศไทยของท่านพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับไปโยงกับคอป.นะครับทีนี้รายละเอียดต่างๆนี่ผมอยากจะให้ท่าน พูดถึงคอป.กับหนังสือของท่านนะครับเชิญเลยครับท่านครับ
โอเคครับก็ขอถือโอกาสเรียนพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่เป็นแฟนรายการมองไทยมองเทศอยู่ก็ดี ท่านที่ชมใหม่ก็ดี ผมกลับเรียนคำถามที่ทางพิธีกรทั้งคุณภาวัฒน์ทั้งท่าน ดร.ธนชาติหยิบมาพูดคุยในประเด็นรายการวันนี้ คือเรื่อง ที่มีรายงานของคณะกรรมการปรองดองนะครับเรียกย่อๆว่าคป.แล้วกัน
ครับ
มีท่านอาจารย์ดร.คณิต ณ นครเป็นประธานแล้วก็ได้ ข้อสรุปมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องฮอตอยู่
ครับ
อันนี้คือ ลำดับแรกของนโยบายที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยที่ เข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศไทย นั่นก็คือวันนี้ต้องเข้าใจว่าความขัดแย้ง ในประเทศเนี่ย
ครับ
ทำให้เราตกต่ำในภูมิภาคอาเซียนทีเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้อนาคตประเทศไทยแย่ครับ
ครับ
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็ต้องมองกันรายงานของคป.ผมเองอ่านแล้วก็ คล้ายกับที่คุณภาวัฒน์พูดว่ามันคล้ายๆกับที่ผมเขียนไว้ในหนังสือทางออกประเทศไทย
อืม
ก็ท่านที่มีหนังสือทางออกประเทศไทยที่ผมเขียนช่วยกรุณาเข้าไปดูที่ หน้า291จนถึงหน้า300นะครับ
ครับ
ครับ
ผมคิดว่า คำตอบของคป.ที่เป็นข้อเสนอสำหรับประเทศไทยเนี่ย โดยบังเอิญไม่ได้คุยกันผมคิดว่าความคิดตรงกัน นั่นก็คือรากเหง้าของปัญหาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหากฎหมาย มันเป็นปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง แต่ที่ผมอยากกราบเรียนท่านผู้ชมจริงๆก็คือว่าปัญหาจริงๆมันเกิดมาจากระบอบการปกครอง
อืม
ที่เป็นเผด็จการก็คือคนกลุ่มน้อยบริหารประเทศเพื่อประโยชน์คนกลุ่มน้อย โดยลืมประโยชน์ของประชาชน ลืมประโยชน์ของคนกลุ่มใหญ่ ทั้งๆที่เราเรียกระบอบการปกครองของเราว่าประชาธิปไตย ย้ำอีกทีนะครับประชาธิปไตยก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน
อืม ครับ
ตัวกฎหมายเองนี่มันจะต้องมาจากประชาชนถึงจะมาบริหารประเทศโดยชอบธรรม
ครับ
อืม
ผมขอใช้คำว่าชอบธรรมเนื่องจากว่ามันมีคำภาษาอังกฤษสองคำ
ครับ
เรียนท่านผู้ชมว่า คำหนึ่งคือ legality แปลว่าถูกกฎหมาย
อืม
อีกคำหนึ่งคือ legitimacy แปลว่าชอบธรรม
ชอบทำนะ
คำว่าชอบธรรมนี่คือหลักนิติธรรม
ครับ
มันอยู่เหนือความถูกต้องใดๆถ้าใครคนใดคนหนึ่งสมมติว่าชื่อจอมพลสฤษดิ์ พลเอกสนธิใครต่อใครก็ตามเป็นคนคนเดียวและประกาศว่าตัวเองได้อำนาจมาเขียนกฎหมาย อย่างนั้นคือขาดความชอบธรรมในระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ การเอากฎหมายอย่างนั้นมาบริหารนี่คือถูกใจคนบางคน
อืม
แต่ไม่ได้ถูกใจประชาชน พอเป็นประชาธิปไตยแล้วยังเอากฎหมายนั้นมาใช้อยู่นี่แปลว่าใช้ไม่ได้ อันนี้คือประเทศเจริญพัฒนาทั้งหลายที่เขาคิดอย่างนั้น แต่ประเทศไทยไม่ใช่อย่างนั้นครับ ถึงแม้จะกลับเข้าสู่การเลือกตั้งมีรัฐสภามาจากการเลือกตั้งแล้ว
ครับ
ก็ยังดูประหนึ่งว่ายังไปเคารพพลเอกสนธิ
อืม
ยังไปเคารพความเห็นของจอมพลสฤษดิ์ถนอมประภาสเคยพูดมาอย่างไรก็เอาอย่างนั้น
ครับ
อันนี้คือรากเหง้าปัญหา ผมก็เลยเรียนว่า นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในตอนนี้ ก็เลยมองทางออกประเทศไทยที่ผมเขียนไว้เป็นหนังสือที่ท่านผู้ชมอาจจะอ่านอยู่หรือที่ตั้งอยู่หน้า พิธีกรคุณภาวัฒน์ดร.รันชาติขณะนี้
ครับ
ในสาระใน291ในหน้า291จนถึงหน้า300เศษเนี่ย เรียนนะครับว่าทางออกประเทศไทยจริงๆคือตรงนั้นแหละ ประการที่หนึ่ง รากเหง้าของปัญหาจริงๆคือความขัดแย้งทางการเมือง ผมขอให้กลับไปสู่หลักประชาธิปไตยวันนี้มันมีแนวทางอยู่สองทาง
อืม
ทางหนึ่งคือแก้ไขปัญหาระยะสั้น ระยะสั้นนี่คือแน่นอนต้องมีการเยียวยา จำได้นะครับ 10 เมษายน
ครับ
19 พฤษภามีคนตายกันไม่ต่ำกว่า 92 ศพ
อืม
92 ศพนั้นต้องถือว่าเป็นอาชญากรรมกลางกรุงเมืองหลวงของประเทศไทย
ครับ
มีการก่ออาชญากรรมเกิดขึ้นมีคนตายขนาดนั้นเนี่ยใครเป็นรัฐบาลถ้าไม่รับผิดชอบนี่ก็แปลว่าผิดแหละ มันจะเฉยๆไม่ได้แต่ว่าคนเขาฆ่ากันเองเนี่ยอย่างที่เขาพูดเนี่ยมันพูดได้แต่ว่าคนมันไม่เชื่อ
อืม
เพราะฉะนั้นการแก้ไขจะโดยการไปกล่าวหาไปหลบหลีกเลี่ยงว่าไม่มีการยิง ไม่ได้อะไรต่างๆนี่อย่างที่พูดจากันแบบรัฐบาลที่ผ่านมา ผมถือว่าโลกเขาก็ไม่เชื่อ แต่สำคัญเนี่ยศาลไทยนี่ดันไปตัดสินไม่รับฟ้องไม่รับอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งคน 417 คนไม่ให้ประกัน จับขังคุกเฉยๆขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเดินขบวนก่อนหน้านั้นเนี่ยเฉยเลย
ครับ
ขณะนี้ยึดสนามบินก็ดียึดทำเนียบก็ดีไม่มีใครว่าอะไร เพราะฉะนั้นมันเป็นสองมาตรฐานที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียก
อืม
เมื่อเป็นอย่างนั้นคน 417 คนที่อยู่ในคุกในเรือนจำวันนี้ จะต้องได้รับการประกันหรือปลดปล่อยออกมาแต่อย่าให้คนเหล่านั้นไปเสียเงิน ค่าประกันเพราะว่าชาวบ้านตาดำๆเขาไม่มีเงินค่าประกันหรอกครับจะไปคิดหัวละ
อืม
300,000 500,000 มันผิดปกติ รัฐบาลเองจะต้องมาแก้ไขโดยการเอาเงินรัฐบาลหรือจำเป็นต้องขอให้ศาลน่ะยกเลิกค่าประกันปลดปล่อยออกมาก่อนให้สู้ตามหลักความเป็นธรรม ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี่คือไม่ให้พบแม้กระทั่งทนายความก็พบไม่ได้
อืม
ผมว่ามันประหลาด กรณีคุณสนธิกรณีคุณจำลองหรือคณะ ผมไม่ได้ไปโจมตีฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงผมไม่อยากจะมีสีแต่ว่าให้เข้าใจว่ากฎหมายนี่มันต้องมีความยุติธรรมเป็นต้นหลักต้องมีหลักที่ผมเรียกว่า legality กับหลัก legitimacy
ครับ
ผมเอาหลักหลังแล้วกัน
อืม
หลักหลังนี่คือหลักกฎหมายโลกเขาถือว่า rule of law ถ้าเราไม่รู้นี่มันมี IPU สหภาพรัฐสภากติกาเขากำกับอยู่ UN ก็กำกับอยู่ สหประชาชาติเขากำกับอยู่ขณะนี้ประเทศไทยเป็นภาคีแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามสนธิสัญญาที่ให้ไว้เลย เมื่อเป็นอย่างนั้นวันนี้เนี่ยผมขอให้ ผมคิดว่าคอปโดยท่านอาจารย์คณิต ณ นครกับคณะเนี่ย
ครับ
พยายามจะเข้าไปดูตรงนั้นโดยเฉพาะผมคุยกับคุณสมชายหอมละออ ก็คิดว่าชัดเจนนะครับ ว่าข้อเสนอของท่าน 4-5 ประการเป็นหลักๆนี่ตรงกับหนังสือที่ผมเขียนไว้
อืม
ก็ไม่ได้เจตนาจะโฆษณาหนังสือตัวเองแต่ว่าอยากให้ไปดูตรงนั้นผมคิดว่าไม่แตกต่างกันระหว่างคณะของอาจารย์คณิต ณ นครกับที่ผมเขียนไว้
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งการเยียวยา แต่อย่าไปเยียวยาแบบเสียไม่ได้แบบกฎหมายอาญาเขียนไว้ การเยียวยาอย่างนี้แม้จะตอบแทนคนตายนี่ผมว่าไม่ใช่500,000ไม่ใช่แสนมันต้องเป็นไม่ต่ำกว่า10 ล้านขึ้นไปต่อศพเนี่ย
ครับ
นะครับส่วนบาดเจ็บก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องกฎหมายอาญาปกติเนี่ยอย่าไปคิดหยิบเอากฎหมายอาญาที่มีอยู่ ในกฎหมายไทยปัจจุบันมาใช้กับกรณีนี้ มันเป็นคดีทางการเมืองทั้งหมด นะครับไล่มาตั้งแต่นู่นน่ะก่อนหน้านี้ก่อน19 กันยาด้วยสมัยคุณทักษิณด้วยหลังจากคุณทักษิณด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนนี่คือนักโทษการเมืองถูกข้อกล่าวหาทางการเมือง
ครับ
ต้องแก้ด้วยหลักการทางการเมือง
อืม
ตรงนี้ผมคิดว่าอยากให้รัฐบาลใหม่ก็ท่านที่กำกับอยู่ ก็เรียนท่านผู้ชมนิดเดียวว่าผมก็ได้มีโอกาสกราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านประชาก็
ครับ อืม
รับทราบอยู่ระดับหนึ่งซึ่งเรากำลังพยายามจะแก้ไขปัญหากันอยู่ ล่าสุดต้องเรียนว่าให้ใส่ความสนใจกับข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์ของอาจารย์ธรรมศาสตร์ คณะห้าอาจารย์นะครับผมว่าหลักการไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคนที่ถือสีอื่นหรืออยากเป็นนักกีฬาสีนี่ผมคิดว่าเลิกเถอะ ให้กลับมาสู่หลักความเป็นธรรมหลักความถูกต้องให้กลับมาสู่สามสีคือสีธงไตรรงค์เนี่ยดีที่สุด
อืม
ทุกคนเป็นคนไทยแล้วก็อยู่บนหลักของความถูกต้องหลักความชอบธรรม หลักนิติธรรมที่สากลเขาถือเนี่ยอย่าไปคิดว่าประเทศไทยมันต้องอยู่โดดเดี่ยวโดยไม่ยึดหลักสากล เพราะฉะนั้นกลับมามองที่หลักความถูกต้องอะไรที่เราทำไม่ถูกผมอยากให้เลิกเพราะขณะนี้กำลังจะมี คณะกรรมการรื้อปรับปรุงกฎหมาย เพื่อที่จะนำเสนอรัฐสภาต่อไปปัญหาวันนี้ก็อยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรด้วยกล่าวหากันเลยว่าสสเราบางทีก็ใช้ไม่ได้
ครับ
อันนี้ผมพูดแรงหน่อยต้องขออภัย
เอ๊ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าประชาธิปไตยนี่ท่านเนี่ยคืออำนาจของประเทศ แต่ไม่ใช่พอมีปัญหาเกิดขึ้นเราโยนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
โยนไปให้ปปชโยนไปให้องค์กรอิสระพวกนั้นเป็นใครครับพวกนั้นจะไปอิสระลอยอยู่บนอากาศไม่ได้ เขาจะต้องอยู่ภายใต้กรอบการบริหารจัดการของประชาชน ซึ่งจะต้องแทนด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาบังเอิญว่าวันนี้ วุฒิสภาเองก็ สองน้ำสองสีมันก็มีปัญหาหน่อยหนึ่งสุดท้ายจึงจำเป็นจะต้องมีการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ประชาชนเราจะต้องร่วมกันเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาระยะยาว ผมเรียนสั้นๆก่อนวันนี้ผมอยู่ในหมู่ของ อาจารย์ของนักวิชาการในภาคอีสานหลายท่านที่นั่งร่วมฟังอยู่ขณะที่ผมกำลังนั่งพูด
อ๋อครับ
ผมเลยขอเรียนว่าหนึ่ง ทางแก้ระยะสั้นนี่
อืม
การปรองดองนี่อย่าไปคิดว่าเลิกแล้วกันไปตายก็ตายไปกลับมาเริ่มต้นใหม่นี่มันทำไม่ได้ เพราะใจคนไม่รับอันที่สองเรื่องกฎหมายอาญานี่ผมขอคัดค้านว่าอย่าให้เป็นกฎหมายอาญาในลักษณะปกติแต่ให้เป็นกติกาพิเศษเฉพาะกิจเรื่องการเมืองการแก้ไขปัญหาการเมืองต้องใช้อำนาจการเมืองครับวันนี้ประชาชนยอมให้เพื่อไทยบริหารแล้วต้องกล้าหาญนะครับอันที่สามคนที่ถูกจับถูกขังคุกอยู่ต้องปลดปล่อยออกมาให้หมดเลย ไปขังไว้ทำไมเนี่ย คนไปมุงดูไทยมุงไปดูเขาสารการถูกเผาก็จับไปขังแล้วก็ไม่ให้เจอทนายด้วย มันไม่ใช่ ระยะยาวนี่แน่นอนผมเสนอไปแล้ว3เรื่องหนึ่งรัฐธรรมนูญนี้มันใช้เวลานะประมาณ1 ปีแต่ว่าการรื้อฟื้นคดีความทางอาญาที่ไม่ชอบธรรมขึ้นมาพิจารณาใหม่เนี่ย จะทำได้ดีกว่าให้ข้อสังเกตว่าไปดูที่ข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์ทีมอาจารย์วรเจตน์กับคณะนะครับที่ธรรมศาสตร์เสนอกันไปเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมา
ครับ
นอกจากนั้นผมยังคิดว่าการนิรโทษกรรมที่เสนออยู่เนี่ย มันก็มีปัญหาเพียงว่าผมเองต้องกราบเรียนว่าผมไม่ค่อยจะเห็นด้วย
อืม
คำว่าเป็นนิรโทษกรรมแปลว่ายกโทษให้คนทำผิด แต่คนไม่ได้ทำผิดไปยกโทษอะไรให้เขามันต้องแก้ด้วยวิธีอื่น อันนี้คือประเด็นที่ต้องขบคิดช่วยกันนะครับ
อืม
ผมอยากจะขออนุญาตเรียนคุณภาวัฒน์คุณดร.ธนชาติท่านพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ถ้ายังไงก็อยากไม่อยากโฆษณาหนังสือตัวเองแต่ก็ให้ ทางคุณภาวัฒน์ดร.
ครับ
ธนชาติช่วยนำเสนอในหน้าดังกล่าวที่ผมเรียนไว้ซึ่งเป็นรายละเอียดค่อนข้างจะยาว
ก็เท่ากับหน้า 291 ถึงหน้า300อาจารย์ครับ
ก็อยากจะถือโอกาสเรียนประมาณนี้ ใช่ครับ
หน้า291หน้า300นะครับ
ใช่ครับ
นะ คือน่าสนใจเมื่อกี้ประเด็นที่ท่านดร.วิบูลย์พูดเนี่ยนะหลักนิติราษฎร์เนี่ยนะครับที่ทางอาจารย์เขามีแนวทางออกเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการเนี่ยก็
ครับ
มีความเห็นน่าจะตรงกันนะครับ
ครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์ดร.ธนชาติคุณภาวัฒน์บังเอิญหนังสือที่ผม ที่เหลืออยู่ก็มีนักศึกษาปริญญาเอกหลายแห่งเขาสั่งเข้ามาแต่ก็ยังมีเหลือจำนวนมากอยู่ที่ร้านต่างๆมีทั้ง C1 มีทั้ง B2S มีทั้ง นายอินทุกเจ้าครับร้านหนังสือใหญ่ๆที่เป็นร้านหนังสือชั้นนำของประเทศ ตอนหลังนี่พอผมไปเยี่ยมที่ตามสนามบินก็มีหมดทุกที่
ครับ
อืม
ก็เรียนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นคำตอบส่วนหนึ่งของประเทศไทย ผมเองต้องขอบคุณรายการที่นำหนังสือนี้มาเผยแพร่และมานำเสนอก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ซื้อหาอ่านท่านใดที่หาไม่ได้โทรมาครับเบอร์บนหน้าจอก็ได้นะครับก็ยินดีแม้แต่จะอภินันทนาการให้ผมก็ยินดีก็อยากให้ช่วยแก้ปัญหาประเทศไทยร่วมกัน
ครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ท่านอาจารย์ครับขอขอบคุณมากนะครับ
ต้อง ครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณภาวัฒน์ขอบคุณคุณดร.ธนชาติ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามรายการครับ
ครับครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับอันนี้ก็เสียงท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
ผู้ช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ พอ บทความหรือบทที่ท่านเรียบเรียงในหนังสือทางออกประเทศไทยต้อ
ครับ
งปฏิรูป
อืม
ประชาธิปไตยต้องปฏิวัติประชาธิปไตยนะเป็น
ก็ถือว่า
ก็จะไปล้อกับ ของเป็นเอกสารที่ทาง
กป
คอป.หรือคณะกรรมาธิการตรวจสอบ
อ่ะ
และค้นหาความจริงเพื่อปรองดองแห่งชาติคป.นะที่เสนอ
ครับ
ให้นายกรัฐมนตรี
ครับ
เพื่อความปรองดองแห่งชาติที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เอาละอาจารย์เราก็เข้าประเด็นเรื่องสำคัญสำคัญ เรื่องของมองไทยมองเทศ
ครับ
ประเทศบรูไนครับเชิญครับอาจารย์ครับ
คือจริงแล้วเนี่ยนะเวลาจะน้อยนิดไปนิดนะก็ในส่วนของประเทศบรูไนเนี่ยที่ได้เรียนไปเบื้องต้นเนี่ยนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกอาเซียน
อืม ครับ
นะครับและก็เป็นที่จับตามองของ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะวันนี้ประเทศบรูไนซึ่งเป็นประเทศเล็กมากนะใกล้เคียงกับจังหวัดระนองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขา
อืม อืม ครับ
นะและก็ทะเลทรายนี่แหละตัวนี้เราจะรู้จักว่าบรูไนเนี่ย เป็นอะไรนะน้ำมันใช่ไหมผลิตน้ำมันเนี่ยบังเอิญผมได้มีโอกาสเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ได้พานักศึกษาปริญญาโทเนี่ยนะครับไปที่ประเทศบรูไนนะครับโดย ไปดูว่าแนวคิดประเทศบรูไนเป็นอย่างไรซึ่งจริงแล้วเรารู้จักในนามของท่านสมเด็จสุลต่าน
อืม
นะโบเกียะเนี่ยนะซึ่งท่านเองนี่ปกครองบรูไนแบบสมบูรณ์ยาสิทธิราช
มหาเศรษฐีโลกคนหนึ่ง
โอ้นะท่านเองนี่
ครับ
เป็น <coughs> กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับวันนั้นไปก็เป็นวันเฉลิมฉลองนะครับพระราชสมภพ 65 พระพรรษานะครับคณะนักศึกษาปริญญาโทของเราประมาณ
อืม
40 ท่านเนี่ยนะครับก็ไปแล้วก็ได้ไปรับเสด็จนะประเด็นหลักๆก็คือว่าบรูไนวันนี้ทุกคนมองว่าเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมัน
ครับ ครับ
แต่วันนี้บรูไนปลูกข้าว
อ้าว
อาจารย์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็ให้กับอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยนะ
เออ ครับ
ซึ่งมาดูแล ปลูกข้าวเป็นพันธุ์ทดลองซึ่งบรูไนจริงแล้วเนี่ยก็ทดลองประมาณสัก
อืม
4,000 กว่าไร่แล้วก็ปลูกข้าววันนั้นพันธุ์ข้าวก็เรียกว่าพันธุ์ไลลานะก็มีการเกี่ยวข้าวกันพวกคณะของเราก็ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็มีไซโลมีเก็บคือจริงๆบรูไนก็จะซื้อผลิตภัณฑ์เกษตรเนี่ยนะหรือว่าอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็จะมาเก็บไว้เนี่ยนะเพื่อจะเลี้ยงรองรับประเทศของเขาเนี่ยนะครับเพราะประชากรเขาน้อยมาก
อืม อืม ครับ มีประมาณเท่าไหร่ฮะกี่ล้านคนครับ
ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะในส่วนของบรูไนประชากรเขาน้อยมากนะประชากรจริงๆเนี่ย300,000 กว่าคนเอง
เอ้า
370,000 กว่าคนเองนะน้อยมากก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักๆเนี่ยนะครับก็เราคิดว่าวันนี้เนี่ยเขาก็อาศัยกันอยู่ในน้ำด้วยนะเขาก็เป็นวิธีคิดอันหนึ่งนะเราเวลามีโอกาสมากๆผมจะเรียนเชิญท่านผู้ชมที่ชมรายการเนี่ยบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องราวแต่ละประเทศเราจะได้มาพูดคุยกัน
ครับ อืม ครับ อืม อ่า ฮะอย่างในรายการที่มองเทศมองไทยมองเทศ
นะ ครับ
ไม่เป็นไร
พื้นที่ ครับ
อาจารย์อ่ะให้อีกนิดหนึ่งหนึ่งนาที
ครับผม
อืม
อ่ะก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาออกรายการมองไทยมองเทศนะครับก็อย่างน้อยที่สุดต่อไปนี้ถ้ามีอะไรดีๆก็ได้มาพูดคุยนะกับท่านผู้ชมเนี่ยครับก็อย่างน้อยเรามีโครงการที่ผมดูแลปริญญาโทอยู่เนี่ยผมไปเยี่ยม10ประเทศในอาเซียน
ครับ อืมครับ
นะก็จะมาบอกเล่าพวกเราครับผม
ครับผม ครับวันนี้เวลาเราก็ขอพักสักครู่
ครับ
นะครับผม
สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชาย ขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด 7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหาร ราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083 705 1234 แล้วก็ 083 706 1234
ก้าวล้ำไปกับอาณาจักรแห่งซีดี โดยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย รวดเร็ว ฉับไว ใส่ใจทุกรายละเอียด หากคุณต้องการจัดทำแผ่นซีดี VCD DVD CDR พร้อมสกรีนแผ่นคมชัดสีสี สอบถามได้ที่ CD Call Center โทร 02 455 7711 หรือคลิกมาที่ www.cdcallcenter.com
อาจารย์ช้างค่ะกิจการของหนูจะเป็นยังไงบ้างคะ
ดวงเรื่องงานตอนนี้กำลังรุ่งครับ มีเกณฑ์ค้าขายร่ำรวย
ความรักอะคะ
มีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ให้ปีนี้เป็นปีทองของคุณ โทรปรึกษาผมอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
โทร 1900111067
หากคุณกำลังมองหาเครื่องเสียงที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นแอมป์ลำโพง ไมค์มิกเซอร์ และบริษัทที่ให้บริการจัดงานนอกสถานที่ บริษัท Star Royal Industry ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษากับท่าน สนใจในผลิตภัณฑ์หรือบริการ ติดต่อสอบถามได้ที่ ประดิษฐ์เจริญซาวด์ทุกสาขา โทร 02 803 6040 ถึง 4
ลัคกี้มีโชค ชี้เลขมงคล พิชิตเลขดัง จากสถิติย้อนหลัง 48 งวด ด้วยสูตรการคำนวณที่ชัดเจน แม่นยำ ให้คุณมีโชคได้ทุกงวด พร้อมตรวจผลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทันทีที่ผลออก โทร 1900111082
อิ่มอร่อยกับสเต็กเนื้อนุ่มชุ่มซอสสูตรพิเศษ กับอีกสารพัดเมนู ท่ามกลางบรรยากาศบ้านสไตล์ log home ที่คุณจะต้องกลับมาอีกครั้ง ที่มาดามสเต็กเฮาส์ มาดามสเต็กเฮาส์เยื้องเดอะมอลล์บางแค หาง่ายที่จอดรถสะดวกสบาย มาดามสเต็กเฮาส์ที่หนึ่งเรื่องสเต็ก 02-804-8590-3 มาดามสเต็กเฮาส์พิถีพิถันทุกเมนูเพื่อคุณ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการมองไทยมองเทศผมภาวัต เหมธุรินทร์พร้อมกับดร.ธนชาติ ประทุมสวัสดิ์
ครับ
ก็ยังสนทนาเรื่องบรูไนกันต่อ
อืม
นะครับ อาจารย์ครับมีอะไรที่จะ ชี้แจงหรือก็ให้ความรู้กับผู้ชมนะฮะในเรื่องของประเทศบรูไนต่อได้เชิญเลยครับผม
ครับ ก็จริงแล้วที่กลับเรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยพอเราพูดถึงประเทศบรูไนทุกคนก็รู้จักว่าประเทศคนรวย
ครับ อืม
นะคนรวยเนี่ยโอ้เข้าไปเนี่ยไปเจอน้ำมันเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อืม
เศรษฐีทั้งนั้นเลยแต่ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์กันนะว่าคนบรูไนเนี่ยเขาอยู่กันแบบว่าสมตะเป็นดินแดนแบบเขาเรียกว่าสงบสุขเนี่ยนะครับ
เห็นว่าสลัมก็มีนะ
คือคำว่าสลัมของเขานี่ก็อยู่ในน้ำคือประเทศนี้แปลกอย่าง
อ๋อ บ้านชาวเล
บ้านชาวเลเนี่ยประมาณ 2-3 หมื่นครอบครัว
โอ้โหเยอะนะ
นะแล้วก็ไปสร้างอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับก็มีแนวคิดทีนี้น่าสนใจตรงที่ว่า
อืม
บ้านแต่ละหลังนี่ส่วนใหญ่ก็จะมีรถใช่ไหมฮะแล้วก็ไปจอดบนฝั่ง
อ่า เออ
เต็มไปหมดเลยนะ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่าแนวคิดเหล่านี้แล้วก็อยู่กันแบบชุมชนที่อบอุ่นนะครับเหมือนกับพี่น้องชาวมุสลิมภาคใต้บ้านเราเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ประเด็นหลักๆก็เห็นภาพว่าวันนี้เนี่ยที่เราตระหนกตกใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดน้ำท่วมนี่เราจะมีไปอยู่ที่ไหนผมก็เลยเขียนหนังสือจวนหนึ่งกันว่าเอ๊ะวันนี้ถ้าเกิดเราสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเราไปอยู่บนน้ำบ้างเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่บนได้ยังไง
อืม เออ
30,000 ครอบครัวไม่ใช่เล็กนะ
ครับ
ไม่ใช่300นะอาจารย์ 30,000 ครอบครัวยาวเหยียดเป็น 4-5 กิโลนะซึ่งตรงเนี้ยก็เห็นภาพทั้งรอบเกาะเนี่ยนะครับก็เห็นเป็นเกาะหนึ่งเลยเป็นชุมชนใหญ่มาก
ครับ อืม ผมว่าต้องเอาผู้ว่าของ
ครับ
พิษณุโลกไปดูงานที่บรูไน
น้ำท่วมเหรอ
<laughs> น้ำท่วม
<laughs> นะเพราะว่าเห็นภาพว่าอะไรว่าวันนี้เนี่ยนะนี่ที่เราเห็นอยู่ในจอทีวีนี่คือทองคำนะมัสยิดทองคำนะซึ่งเป็นมัสยิดที่ทุกวันศุกร์เนี่ยสมเด็จตุลฐานท่านเองนี่ไป
ครับ โอ้ครับ อืม
ละหมาดนะก็ได้มีโอกาสวันนั้นเป็นวัน
ครับ สวยมากนะฮะ
เฉลิมฉลองครบรอบ65พระพรรษานะแล้ว
อืม
ในการรับ
นี่อะไรใน
เสด็จ อันนี้นี่คือเขาทำเป็นก็เรียกว่าสัญลักษณ์